เริ่มละ
ฮัลโหลมีคนเข้ามาดูยังไง
สด
สด
คิดว่าสด
<laughs> โอเคตอนนี้ก็ถึงบ้าน นะครับเฉลยได้เลยไหมว่า
ได้เพราะตั้งหัวข้อไปแล้วว่า
เราไปบ้านใครมาหมุนหมุน
สวัสดีครับ พี่ต้นน้ำมาทำไมอ่ะ
พี่ทำไมพูดตาแข็งกันล่ะ
อ่ะไปฉีดโบท็อกซ์มาพี่
ขยับปากหน่อยสิ
หน้ามันตึง
หล่อจริงๆนะมีรูปพีเต็มบ้านด้วย นี่ <laughs> อยู่นี่ ลุกขึ้นมา
สวัสดีครับ
เฉลยแล้วครับว่าวันนี้เรามาบ้านพีกัน
ไม่ใช่บ้านบูมเหรอ
ใช่ครับ เฮ้ย ตัดทิ้ง
อุ้ยน่ารัก
จริงๆ
ขออันหนึ่งนะ
ได้เดี๋ยวส่งไปฝากที่บ้าน
เอาไปก่อนที่ห้อง ไหนครับบูม
ยินดีต้อนรับพี่ต้นน้ำนะครับ สู่ บ้านของพีเอง
วิมาน
ต้องเอากับกล้องนี้ดิ
อ้าว
เอาของกล้องมาแล้ว
โอ
โอเคครับสามสองหนึ่ง
ครับผมก็
ครับผม
ถึงบ้านพีคแล้ว
ยินดีต้อนรับพี่ต้นน้ำครับสู่
ในพาดูหน่อยสิว่าที่บ้านมีอะไรบ้างเริ่มจากโซนแรกเลยครับ
บ้านของพีคนะครับ โอเคครับโซนแรกนะฮะ อันนี้คือ จะเป็นห้องอาหารของพีคเองครับ
ครับ ไหนอาหารฮะ
กินว่าเดี๋ยวให้ทำให้
ไม่เป็นไรไม่กิน
ไม่ได้นะคนเนี้ย ไม่เอาสิ
ไปไปต่อกันเลย
เอ้ยไป อันนี้นะฮะ คิดอุ้ย ที่บ้านเลี้ยงช้างไว้ครับไม่ต้องสนใจ
โอ้ย เสียงช้าง
ที่บ้านเลี้ยงช้างไว้
อู้น่ารักมากเลย
ไอ้ไม่ใช่น้ำมันลม
ไม่ดื้อไม่สนเลย
นี่ฮะมันนั่งด้วยเห็นปะ เฮ้ยไม่กลัวเลยเหรอพี่
ไม่กลัวเลยกลัวทำไม
เฮ้ย
มึงกลัว พี่กลัวหมาตัวเอง พี่กลัวหมาตัวเองเหรอ
เฮ้นั่งลงก่อน
ไหนกัดพี่ดิลูก
อย่าอย่าไม่เอาไม่เอา ไม่ไหวไม่ไหว
คนอะไรกลัวหมาตัวเอง
เอามามามาต่อไปเป็นห้องนอนพีค
ชั้นหนึ่งเลยเหรอ่ะ
หนึ่งนี่แหละห้องนอนต้องระดับ
เอ้า แล้วห้องนอนตัวเองล็อกได้ไงอ่ะ
ครับขอโทษครับ
แม่ห้องนอนคือน่ารักมากนะเฮ้ย เข้ามาไม่ได้ เข้าอะไรเข้ามาไม่ได้
นี่คือห้องนอนของพีคเองครับ
ใช่ครับเป็น คนที่มีรสนิยม
ไหนลองบอกดิว่าห้องนอนเป็นยังไงบ้าง
สูงมากมีความเป็น modern เหมือนในเดอะซิมเหมือนเจมส์ ขอลองนอนได้ไหมฮะ
ไม่ใช่ เอาเลยฮะ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนประมาณสองเดือนสามเดือนที่แล้ว เดินงานทำงานทำงาน
เฮ้ยมันสบายมากเลยนะผมเผลอหลับไปเลย ดู
เอาไหนให้เลือก
ดูสีเสื้อที มีแต่สีขาวเหมือนกันหมด
ไม่ จัดเป็นโซนๆไว้
อ๋อ เสื้อพี่มีประมาณกี่ตัว
มัน สอง สองตัวครึ่งพี่
สองตัวครึ่ง